สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อุ๊ย พชร์ อานนท์ ลั่นอยากให้แม่แตงโมเจอกับคนนี้ ตอนนี้สังคมต่างจับจ้องคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโม นิดาเป็นพิเศษ และต่างแสดงความคิดเห็นถึงคุณแม่ของแตงโม หลังได้ฟังสัมภาษณ์เรื่องต่างๆ ที่คุณแม่ออกมาเปิดใจพูด เช่นเดียวกับพชร์ อานนท์ที่เคลื่อนไหวประเด็นนี้อยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดพชร์ก็ได้โพสต์ภาพวิลล์ สมิธที่มีข้อความว่า ตอนนี้อยากให้วิลล์ สมิธมาเจอกับคุณแม่จังเลย พร้อมระบุแคปชั่นว่าอารมณ์แปรปรวนมาก เดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอน สงสารคนตามจริงๆ งานนี้แฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ